สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day ใน Mini Series Coffee Brewing at Home อีกครั้งนะคะ อี พี นี้ก็ยังคงเป็น อี พี ที่อยู่ในโลกของการดริปกาแฟเช่นเคยค่ะ แต่ว่าเป็นการเลือกอุปกรณ์ทางเลือกตัวใหม่นะคะ มานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วเนี่ย แพรคิดว่าทุกคนต้องมีความสนใจในอุปกรณ์ตัวนี้แน่นอน และใช่ค่ะ อุปกรณ์ที่แพรเลือกมาในวันนี้ มีชื่อว่า OrigamiDripper นี่เองค่ะ และ Origami นะคะก็เป็นอีก dripper หนึ่งที่มีสัญชาติมาจากญี่ปุ่นค่ะ ในวงการดริปเนี่ยเขาแทบจะยกตัว Origami เนี่ยเป็น visual ของวง dripper เลยค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของเขานั่นเอง นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วเนี่ยเขาก็มีดีกรีเป็นแชมเปี้ยน dripper เหมือนกัน เพราะว่าใน World Brewer Cup คนที่ได้เป็นแชมเปี้ยนคือคุณดูเจียหนิงเนี่ยค่ะ เขาอะเลือกตัว Origami เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการแข่งขันในครั้งนั้น และเขาก็ได้ตำแหน่งแชมเปี้ยนมาค่ะ และนอกจากที่เขาจะเป็น dripper ระดับแชมเปี้ยนนะคะ ความพิเศษด้านดีไซน์และหน้าตาของเขาอ่ะก็คือเขามีสีสันนะคะให้เลือกมากมาย แล้วก็รูปร่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เขาจะเป็นรูปร่างคล้าย วี หกสิบ ก็คือเป็น cone shape เหมือนกัน แต่ว่าด้านหน้าตัดนะคะทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยจะมีขนาดที่กว้างกว่า วี หกสิบ ค่ะ แล้วก็ถูกออกแบบเป็นพิเศษนะคะ เรื่องของรอยหยักเพื่อเพิ่ม air flow ในการไหลของน้ำค่ะจำนวนรอยหยักเนี่ยจะมีทั้งสิ้น ยี่สิบ รอยหยักนะคะ เป็นการดีไซน์ร่วมกันของ Trunk Coffee แล้วก็ Origami ค่ะจริงๆแล้วเซรามิกอ่ะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างสวยงาม เก็บความร้อนได้ดีเช่นกัน แต่ว่าด้านของความทนทานเนี่ย อันนี้ก็อาจจะแตกหักแล้วก็เสียง่ายกว่าวัสดุอื่นนิดนึง ก็ต้องระวังนิดนึงในการใช้งานค่ะสำหรับไซส์นะคะ Origami เองก็มีไซส์ที่แตกต่างกัน สอง ขนาดเหมือนกัน ก็คือไซส์ S และไซส์ M ค่ะ ไซส์ S ก็ตัวนี้ค่ะ เป็นขนาดที่แพรถืออยู่ จะทำได้ที่ปริมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะ ส่วนไซส์ M คือจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาจะทำได้ตั้งแต่ สอง แก้วถึง สี่ แก้วค่ะ และถ้าเราพูดถึงดริปกาแฟเราจะไม่พูดถึง paper filter ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ความพิเศษของ Origami เนี่ยคือ Origami สามารถใช้ได้กับ paper filter ทั้งสองแบบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี วี หกสิบ อยู่แล้วก็จะมีตัว paper filter ที่เป็น cone shape แบบนี้ใช่ไหมคะ มันสามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะเป็นไซส์ที่แนะนำอ่ะก็จะเป็นไซส์ S จะใช้กับไซส์ ศูนย์หนึ่ง และไซส์ M จะใช้กับไซส์ ศูนย์สอง ค่ะ และในอีกรูปแบบกระดาษหนึ่งนะคะ ที่ตัว Origami สามารถใช้ร่วมกันได้ก็คือจะเป็น Wave Design Paper Filter แบบนี้นะคะ ก็คือจะมีรอยหยักที่แบบพอดีกันเลย ยี่สิบ รอยหยักนี้นะคะ ถ้าจะให้แนะนำอ่ะ Wave Filter ไซส์ หนึ่งห้าห้า ก็ใช้กับไซส์ S ค่ะ แล้วก็ หนึ่งแปดห้า จะใช้กับไซส์ M ค่ะ ข้อดีของการที่เราสามารถใช้ทั้งสอง Paper Filter แบบนี้นะคะ มันจะเป็นตัวช่วยเรื่องรสชาติค่ะ ถึงแม้จะใช้กาแฟชนิดเดียวกันนะคะ ด้วยความที่วิธีการสกัดและวิธีการไหลออกมาไม่เหมือนกัน ก็จะสร้างความหลากหลายของรสชาติได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันว่า สูตรเดียวกันที่แพรใช้กับสองกระดาษที่แตกต่างกัน จะได้รสชาติที่เหมือนหรือว่าต่างกันขนาดไหนค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำกาแฟนะคะ แพรก็จะมาขอพูดถึง recipe และก็สูตรที่เราใช้ในวันนี้ก่อนค่ะ ก็คือแพรใช้กาแฟนะคะ สิบห้ากรัม น้ำที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม จบที่เวลา หนึ่ง นาทีครึ่งค่ะ และอุณหภูมิของน้ำนะคะที่ เก้าสิบสาม องศา แต่ว่าเราจะใช้กับ สอง กระดาษที่แตกต่างกัน สุดท้ายจะมาชิมให้ทุกคนได้ดูว่ารสชาติมันต่างกันหรือเปล่าค่ะ ไป สำหรับการ set up อุปกรณ์ในการทำ Origami Drip นะคะ เราจะมีตัวฐานไม้รองก่อน เพื่อเป็นตัวช่วยรักษาระดับของ Dripper ค่ะ อันแรกที่เราเลือกมาคือจะเป็นรูปแบบของการใช้ filter cone shape ก่อนค่ะ เริ่มโดยการพับกระดาษนะคะ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็ preheat ค่ะ เช่นเดิมเพื่อเตรียมอุปกรณ์นะคะ ต่อไปจะเป็นการเทกาแฟค่ะ เราได้เตรียมการบดกาแฟไว้แล้วนะคะ ที่ ยี่สิบสี่ คลิกของ Comandante ค่ะ กาแฟ สิบห้ากรัม หลังจากนั้นจะเป็นการเทน้ำครั้งที่หนึ่งนะคะ คือการ blooming ใช้น้ำทั้งหมด สี่สิบ กรัม แล้วก็รอจนเวลา สี่สิบ วินาทีค่ะ หลังจาก สี่สิบ วินาที เราจะเทน้ำครั้งที่สอง เพิ่มไปที่ หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แต่ข้อพิเศษของอันเนี้ยเราต้องเทให้จบภายใน สิบ วิ และรอจนถึง หนึ่ง นาทีค่ะ หลังจาก หนึ่ง นาทีนะคะ เราจะเทน้ำครั้งสุดท้ายไปให้ถึง สองร้อยห้าสิบ กรัม เทให้จบภายใน สิบ วิ เช่นกันค่ะ และรอ brewing time จบที่ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที และยกออกได้เลย และการเทในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของ Paper Filter ค่ะ จะใช้เป็น Wave Shape นะคะ Preheat เพื่อเตรียมอุปกรณ์ และเป็นการเทกาแฟค่ะ ลงไปใน Dripper กาแฟที่ สิบห้ากรัม บดด้วย Comandante ยี่สิบสี่ คลิกค่ะ ต่อไปเป็นการเทน้ำครั้งที่หนึ่ง Blooming ที่ สี่สิบ กรัม รอจนถึง สี่สิบ วินาทีค่ะ หลังจาก สี่สิบ วินาที เราจะเป็นการเทน้ำครั้งที่สอง เทไปให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แต่เราต้องเทให้เสร็จภายใน สิบ วิค่ะ และก็รอจนถึง หนึ่ง นาที หลังจาก หนึ่ง นาที เป็นการเทน้ำครั้งสุดท้าย เทไปให้ถึง สองร้อยห้าสิบ กรัม ต้องเทให้เสร็จภายใน สิบ วิเช่นกัน และก็รอ brewing time จบที่ หนึ่ง นาที สามสิบ วิค่ะ ค่ะและหลังจากที่เราได้ทำกาแฟนะคะด้วย paper filter ที่แตกต่างกันทั้งสองแบบจบไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนการชิมกาแฟจริงๆก็ไปแอบชิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขออ้างอิงจากที่แพรไป research แล้วก็ค้นหามาก่อนนะคะว่าฝั่งที่เป็น cone shape อะค่ะจะให้รสชาติที่เป็น clean cup ก็คือให้ความรู้สึกที่สะอาดแล้วก็มีรสชาติที่เป็น acidity ที่มากกว่านะคะ ส่วนฝั่งที่เป็น wave shape เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกว่าเป็น better body ค่ะ มีความเข้มข้นของกาแฟ แล้วก็มีรสชาติที่หวานกว่า แต่หลังจากที่แพรชิมความแตกต่างทั้งสองอัน หลังจากที่เราได้ทำแล้วนะคะ โดยส่วนตัวแพรอะแพรรู้สึกว่าใช่ทางฝั่งด้าน cone shape อะเขามีความ clean cup มากกว่าจริง แต่ว่าตอนที่ชิมเข้าไปจริงๆอะแพรรู้สึกว่า balance มันดีกว่า มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเปรี้ยวหรือมีความ fruity มากเหมือนที่เขาอ้างอิงมานะคะ ส่วนของด้านที่เป็น wave shape เนี่ย ตอนกินอ่ะใช่เรื่องของ intense ตัว body อ่ะให้ดีกว่าจริงๆ แต่แพรรู้สึกว่าเขายังมีความ fruity มากกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันนิดหน่อย แต่อย่างที่แพรเคยบอกไปว่าการทำกาแฟนะคะเหมือนเป็นการทดลองค่ะ เรื่องรสชาติก็เป็นความชอบส่วนบุคคล อันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนนะคะ จะชอบรสชาติแบบไหน เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับ setup แล้วก็การทดลองอันนี้ แพรหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็มีไอเดียในการที่จะลองหยิบโอริกามิขึ้นมาทำแล้วก็รู้ว่าในการที่จะทำครั้งต่อไปของเราเราควรเลือกตัวกระดาษแบบไหนมาลองค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ อี พี นี้นะคะ แพรก็หวังว่าคนที่ดูอยู่เพื่อนๆที่ดูก็จะมีไอเดียในการที่จะเลือกอุปกรณ์ แล้วก็การทำกาแฟของตัวเองในครั้งต่อไป ยังไงถ้าใครอ่ะสนใจหรือว่ามีข้อซักถามอะไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ภายในใต้คลิปนี้ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตาม Good Pear Day อี พี ต่อไปได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ บาย